คุณเคยคิดไหมว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีโอกาสกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาสุขภาพในพื้นที่ของคุณเอง โอกาสนั้นมาถึงแล้วขอเชิญผู้สนใจทั้งประชาสังคม เอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิ ปราชญ์ชาวบ้าน และบุคลากรสุขภาพ สมัครเพื่อเข้ารับการสรรหาเป็นกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน กลไกสร้างความร่วมมือเพื่อจัดการระบบสุขภาพของพื้นที่ สนใจยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี้ สอบถามข้อมูล โทร ศูนย์ สอง แปด สาม สอง เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง แปด สาม สอง เก้า ศูนย์ ห้า สอง และ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง เก้า ศูนย์ หก สอง หรือเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท เนชั่นแนลเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ร่วมเป็นพลังสำคัญในการสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน